สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้านี้นะครับกำลังไปทำงานนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับ ดูครับสภาพ ท้องฟ้ายังปิดอยู่เลยนะครับ เข้ามาเจอนะครับ สิ่งที่น่าสนใจริมทางนะครับ สวยมากนะครับ ผมไม่ได้เจอบรรยากาศนี้มานานแล้วนะครับ มาดูฝูงควายกลุ่มใหญ่เลยครับ เป็นควายแขกนะครับใครเคยเห็นไหมควายแถวบ้านผมเรียกควายแขกนะน่าจะพันธุ์แอฟริกันนะ buffalo แอฟริกานะครับ ไปดูครับกลุ่มควายแขกนะครับ แล้วก็มีควายไทยด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันนะอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเลย มีโอ้เยอะมากนะครับ เกือบผม ถ้ากะเอาด้วยสายตานี่น่าจะมัน60-70 ตัวนะครับ แทะเล็มหญ้าอยู่กลางทุ่งนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ มีลูกเล็กเด็กแดงมีควายเผือกด้วยนะครับ ตรงนั้นมีควายเผือกด้วยนะครับ นี่ครับ เจ้าควายน้อยควายเผือกอยู่ตรงนี้เอง สวยครับนี่ฮะโดยธรรมชาติของสัตว์ครับ เขาแทะเล็มหญ้า นู่นนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ พอดีผมลงไปถ่ายใกล้ไม่ได้เขาขึง เชือกไฟนะครับ ไฟที่เป็นรั้วนะป้องกันควาย ออกนอกนะดูครับ เลาะไปตามต้นไม้ก็ยังมี นะครับสวยๆครับบรรยากาศท้องทุ่งแบบนี้บ้านเราไม่ได้เจอนาน นะครับพอดีมาเจอทุ่งนาที่เขาเลี้ยง สวยมาก ก็อาจจะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ เพราะมันติดถนนนะครับติดถนน นี่ครับดูควายนะครับ มีแบบเขาสั้นเขายาวก็มีตัวเล็กก็น่ารัก นี่ครับเนี่ยเขาไม่มีตัวนี้ <laughs> บ้านผมเอิ้นควายตู่พี่น้องควายตู่นะครับเนาะควายตู่ควายเขายาวก็มีนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เขา ก็แทะเล็มหญ้าตามธรรมชาติของสัตว์เนาะ ตามสั่งของควาย นี่ครับเป็นตะแพงนี่ควายน้อยนี่ครับนี่ควายน้อยเป็นตะแพงขนาดเลยนี่ 3-4 ตัวอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ นู่นอยู่กับแม่ก็มีนะครับ เนี่ยเดินมาเดินมากำลังน้องน่ารักมากเลย มีนกด้วยนะครับ มีนกกระยางเดินตามควาย เนี่ยนก เขาโค้งงอก็มีนะ โน่นตัวนั้นน่าจะเป็นแบบมีอายุแล้วนะครับ ตัวไกลๆนะครับ เขาโค้งงอ บรรยากาศสุดๆเลยครับ บรรยากาศสุดๆเลย นี่ฮะตัวนี้ อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยน่าจะมีน้องในท้องนะครับ บางตัวก็นอนขี้โคลนมั่งอะไรมั่งนะครับ ตามธรรมชาติของเขาครับมองไปไกลๆนู่นก็จะมี นะฮะ นกก็จะบินตัดไปตัดมานะครับ นก ของคู่กันนะครับ เขาก็ กินพวกปรสิตกินพวกเห็บพวกอะไรจากตัวควาย กินเม็ดข้าวมั่งอะไรมั่งนะครับ สวย สวยมากครับ โอ้เห็นภาพสวยๆบรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็อยาก นำไปเผยแพร่ไปเผื่อแผ่พวกเรานะครับให้คิดถึงบรรยากาศท้องทุ่งบ้านเรา นี่นะฮะเนี่ย สอดแทรกลงไปตามพุ่มไม้ก็ยังมีนะฮะ ไม่รู้ของใครนะครับน่าเป็นเจ้าเดียวกันเนาะ น่าจะเป็นเจ้าเดียวกัน นู่นนะฮะตรงนู้นก็จะเป็นแปลงเกษตรเขาปลูกอะไร เยอะแยะนะครับ เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงนะครับน่าจะมีอายุมากแล้ว นะครับ นู่นควายเผือกตัวนั้นนะครับตัวไกลๆ มีนกจับอยู่หลังด้วย นี่ฮะตัวนี้มีนกจับอยู่ด้านหลัง สุดยอดสุดยอด สวยงามสวยงามสวยงาม บรรยากาศท้องทุ่งนะครับหน้าหลังเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ เขาก็จะเลี้ยงควาย กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลย สวยครับสวย หาดูยากครับ หาดูยาก อยู่ภาคกลางนะครับเนี่ยถ้าภาคอีสานก็พอได้เจอมั้งนี่ภาคกลางก็ มีควายกลุ่มใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ครับน่ามีคู่นั้นกำลัง น่าจะผสมพันธุ์นะครับกำลัง เดินตามหลังเกี่ยวพาราสีเลย ตัวเมียก็เอาเขาไปชนกับอะไร คันนา สวยครับสวย เป็นธรรมชาติของสัตว์นะครับเจ้าควายเป็นราคานะเดี๋ยวนี้ควายเป็นราคา มีราคาสูงมากนะครับควาย ใครเลี้ยงก็โอ้มีตังค์นะมีตังค์ อาชีพเกษตรกรเนี่ยสบายเนี่ยอันนี้หนุ่มสาวกำลังเป็นโตเป็นหนุ่มวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นนะครับ นั่นนะควายเผือก เขาอยู่ด้วยกันได้นะครับอาศัยอยู่ด้วยกันได้ ทั้งแบบเขาสั้นเขายาวเนาะ มีควายน้อยด้วย เคียงข้างกันน่ารักนะครับ การ กินหญ้านะครับ โอ้นะ บรรยากาศท้องฟ้าครึ้มนะครับฝนตกหนักเมื่อคืนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ นี่ครับฟ้ายังไม่เปิดเลยนะครับฟ้ายังไม่เปิดเลย เนี่ยนะครับฟ้ายังไม่เปิดเลย ดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่เลยนะครับ สบายควายเลยควายเขาชอบความเย็นอยู่แล้ว มีตัวหนึ่งเดินมาให้ถ่ายใกล้ๆนี่ฮะมาโชว์ความหล่อควายแขก โชว์ความหล่อเลยนะฮะเนี่ยอะไรละ สุดยอดครับสุดยอด เนี่ย ยืนมองความ ให้ถ่ายเลยนะครับเนี่ย ผมหล่อไหมผมสวยไหม นะครับผมสวยไหมคะ นะครับ ตอนนั้นก็ยังเกี่ยวพาราสีกันอยู่นะครับเดินดมตูดกันไปนะ <laughs> เดี๋ยวคงจะได้ ลูกใหม่เพิ่มมาอีกอะ นี่ครับเป็นธรรมชาตินะธรรมชาติ ตัวผู้ก็จะตามนะ เกี่ยวพาราสี เนี่ยเอาละมีโอกาสละมีโอกาสละ อาจจะได้เจอภาพดีๆแล้วครับ ก็ยังไม่กล้าขึ้นคล่อม หาจังหวะอยู่ นะฮะตามไปตัวเมียก็ เดินหนีไปเรื่อย ท้องทุ่งบรรยากาศโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับสวยงาม เดินมาใกล้ผมแล้วครับเดินมาใกล้ผมแล้ว คู่นี้ยังเกี่ยวพาราสีกันมาตั้งแต่นู่นนะไกลๆมาโชว์ความหล่อนะ มีเจ้าเผือกน้อยอยู่ตรงกลางด้วย สุดยอดครับบรรยากาศนกด้วยฮะนก ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับควายสวยๆนะครับ ควายสวยๆมีทั้งควายเผือกควายดำนะครับ เป็นบรรยากาศที่น่ามองน่าดูน่าชมมากๆนะครับ ผม wangkham family ยังไงครับก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝนกำลังลงเม็ดแล้วครับเข้ารถก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ